นั่นนะไปฝันหกโมงเฮ้ยเอากี่ตะเดวัดเองเสียบใบตุกมาได้ซับ
ค่ะ สวัสดีค่ะแม่บัว
จ้าสวัสดี
ค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องเขยอีสานใต้ทุกๆท่านค่ะ วันนี้คำแก้วก็มาหาแม่บัวเนาะ
จ้า
เพื่อตามต่อแนวทางของคุณแม่ในงวดใหม่ค่ะ หนึ่งมีนาคมหกเก้า งวดที่ผ่านมาแม่บัวให้เลขโค้งสุดท้ายก็คือ ลูกชายบอกว่าจะมาซื้อที่ในฝันเนาะ
จ้า
ที่ตรงนั้นก็คือมันมีเลขที่เก่าอยู่ก็คือหนึ่งเก้าสาม
จ้า
และเลขมันก็ออกหกสามออก เก้ากลับตีลังกาเป็นหกเนาะ
จ้า
ค่ะ แต่ก็เสียดายมากๆค่ะ ลูกชายนะขับรถมา ทะเบียนรถลูกชายน่ะเก้าห้าสามแปด
จ้า
แล้วก็เก้าตีลังกาเป็นหกอีกเหมือนกันก็คือหกห้าสาม สามตัวแตกเลยเนาะ
จ้า
ค่ะ ก็เสียดายมากๆ แต่ก็ถือว่าแม่บัวฝันแม่นอยู่ค่ะ แม่ให้หนึ่งเก้าสามกันหนึ่งหกสามเนาะก็ออกหกสามค่ะ
จ้า
ก็สรุปแล้วก็งวดที่ผ่านมาเลขพี่เขมรก็ไม่ออกเนาะ
จ้า
ค่ะไม่เป็นไรค่ะ ก็ออกเลขตัวอื่นอยู่ค่ะ งวดนี้ก็มาตามความฝันของคุณแม่กันใหม่ คุณแม่ก็เหลาก้านมะพร้าวเหมือนเดิมวันนี้
จ้า
ไม่ได้กรีดยางหรอคะแม่
กรีดกลางคืน
กลางวันก็ว่างก็
กลางวันก็
เหลา
ว่างก็ไปหากาบมะพร้าวมาเหลา
อ๋อแล้วจะปิดหน้ายางไหมคะแม่
ไม่ได้ปิดเจ้าของเขาไม่ให้ปิด
อ๋อ อ๋อเพราะว่าเรา เขาพักไปเยอะเนาะช่วงอพยพเป็นเดือนเดือนสองเดือนเนาะ
จ้า อันนี้มันยางสอยก็มันไม่พักก็ได้ไม่เป็นไร
อ๋อเจ้าของก็บอกว่ากรีดต่อได้เลยเราก็ทำตามนั้นเนาะ
จ้า ก็ทำไปเรื่อยๆงั้นแหละ
ค่ะแล้วราคายังไงคะช่วงนี้
ราคาก็ยี่สิบสี่บาท
ยี่สิบสี่บาท
จ้ะ
ขี้ยางเนาะ
ที่ยาง
ค่ะก็ถือว่า
มันก็พอได้ถ้าเกิดได้อาทิตย์หนึ่งก็พันกว่าบาทแบ่งกับเจ้าของเขายางมันช่วงนี้มันไม่ค่อยออก
ยังได้อยู่ อ๋อ อ๋อค่ะก็ยังดีกว่าไม่มีรายได้นะแม่เนาะ
จ้ะ
ค่ะคุณแม่ก็มาเหลาการมะพร้าวเสริมบ้างและเห็นบอกว่าลูกสาวไปแย่ไข่มดแดง
จ้ะเขาก็ไปของเขาทุกวันแหละครอบครัวเขาเนาะ
ขาย อ๋อ เขาขายกิโลละเท่าไหร่คะทุกวันนี้
สามร้อยเขาเท่าเก่าแล้ว
โอ้ก็ได้เยอะเนาะแต่ต้องเป็นไข่สวยๆใช่ไหมคะ
แต่ แต่ ก็ไข่ใหญ่ๆแหละ
อ๋อไข่ใหญ่ๆโลละสามร้อยถ้าเกิดอันเล็กอันอะไรก็
มันเริ่มไข่แล้ว แต่อยู่นี่เขาปนกันหมดแหละเขาไม่ได้คัด
อีกละ เอาปนกัน โลละสามร้อย
ถ้าอันคัดน่ะโลห้าร้อยสี่ร้อยห้าร้อยถ้าคัดเอาแต่ใหญ่
โอ้ก็แบบ คัดเอาแต่ใหญ่ไข่เป้งๆเลย
จ้ะ
อืมก็ได้ราคาดีอยู่เนาะแม่
ก็ดีแต่มันหายากเลย
แต่ว่าต่างคนก็ต่างหาเนาะ <laughs> ในป่าเข้าป่าแย่งกัน ค่ะ ขับรถมาตามเขามาก็เห็นแต่คนแย่ไข่มดแดงนะข้างทางค่ะก็เป็นรายได้ช่วงนี้เนาะค่ะ
จ้ะ
คุณแม่บัวฝันนี่ฝันคืนไหนคะแม่
ฝันเมื่อคืนเช้าแล้ว
ฝันเมื่อคืนสว่างแล้วเนาะ
สว่างแล้วตีห้าแล้ว
โอ้ค่ะเดี๋ยวให้แม่เล่าเลยค่ะว่าฝันว่ายังไงบ้าง
จ้ะ เมื่อคืนก็นอนก็ ลุกมาก็หุงข้าวว่าจะไป จังหันจะไปวัด
ค่ะ ค่ะ
นี่ก็เลยนอนในเปลในข้างนอกนี่แหละเลยหลับก็เลยฝันว่านี่ขับรถสแลงคันนี้แหละ
อืม
ขับไปยังไงก็ไม่รู้ไปขึ้นป่าขึ้นเขาไปไปคว่ำมันไม่คว่ำหรอกมันตะแคงมันลง ข้างทาง
อืม
ทีนี้ก็พี่ชายก็มาเห็นก็บอกว่าเออ กูเห็นรถกูว่ารถมึงแล้วกูก็เลยมาดูเออใช่เขาบอก เขาก็มาช่วยเข็นรถขึ้นมึงจะไปไหน บอกว่าไม่รู้ว่าจะไปไหนก็ขับไปเรื่อยๆว่างี้เออมึงบ้าแล้วขับไปเรื่อยๆเบื่ออยู่บ้านว่างี้
ค่ะ
เบื่ออยู่บ้านขับรถเล่นแต่ขับขึ้นป่าไม่รู้ขับไปไหน ไปไปลงข้างทาง แต่มันก็ไม่คว่ำนะมันลงข้างทาง แต่ก็เข็นรถขึ้นก็เห็นยายมีบอกว่าเออไปด้วยเออไปด้วยมาช่วยเข็นรถขึ้นก่อน ถ้าจะไปด้วยไปไหนมาบอกมาแต่ป่ายางเออมาแต่ป่ายางก็เข็นรถขึ้นถนนก่อนค่อยไปด้วยกันว่างี้เนาะ
ค่ะ
เขาก็ช่วยเข็นรถกับพี่ชายสองคนพี่ชายเข็นขึ้นมา บอกจะไปไหนก็เออไปบ้านที่มาแต่ละขึ้นรถไปบ้าน เพราะว่าจะว่าจะขึ้นรถไปบ้านเนี่ย พ่อเขาก็มาจากวัดเขานอนที่วัดเนาะ
อืม
เขามาดึงผ้าห่มมาเพราะแม่นอนในเปลข้างนอก
ค่ะ
บอกหุงข้าวอย่างโอ้ยหุงแล้ว ตื่นมาโอ้ยฝันปุ๊บว่ะ แต่แม่บัวก็มีเลขอะไรใช่แม่บัวก็จะเอา เลขทะเบียนรถน่ะ
ค่ะ
ให้
เลขอะไรคะแม่
แต่ มันก็แปดแปดสี่ศูนย์
แปดแปดสี่ศูนย์หรือสี่ศูนย์แปดแปด
จ้ะ แปดแปดสี่ศูนย์
แปดอยู่ข้างหน้าเหรอคะ
จ้ะ
อ๋อ แปดแปดสี่ศูนย์ แล้วเลขอะไรอีกคะแม่หรือเอาอันเดียว
ก็จะเอาหนึ่งสอง
หนึ่งสอง
จ้ะ
หนึ่งสองนี่มาจากไหนคะแม่
ก็ พี่ชายกับป้าอันสานะพี่ยายมีเขาสองคนมาช่วยเข็นรถ
ค่ะ
ก็ตีเป็นสองสองหนึ่งกับแม่
อ๋อ อ๋อก็ตีหนึ่งสองเพิ่ม
จ้ะ
ค่ะก็คือรถน่ะมันตกลงไปข้างทางเลยข้างคลองเลย
จ้ะแต่มันไม่คว่ำ
แต่ไม่ได้คว่ำ
มันข้าง มันตะแคง
อ๋อไปเหมือนข้างทางเป็นเป็นเหมือนเหวลงไปอย่างนี้เขามันก็ตกคลองลงไปเลย
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
ค่ะแล้วแม่ก็ดึงขึ้นมา
ดึงขึ้นมาพอดีได้พี่กับ ยายเมียมาเห็นเขาก็ช่วย
มา มาเข็นช่วยค่ะแล้วก็พากันขับมาต่อ
จ้ะ พากันกลับมาบ้านมาต่อเขาก็ขึ้นรถมาด้วย
อ๋อค่ะ จำได้ว่าแม่บัวเคยฝันเห็นซาเล้งคันนี้แล้วเลขก็ออกเนาะ
จ้ะช่วงนั้นแปดแปดก็ออก
ค่ะ ค่ะออกแปดแปดตอนนั้นเนาะค่ะก็ไม่แน่เหมือนกันเนาะค่ะก็ขอให้ออกอีกเนาะแม่เนาะในงวดนี้แม่ก็ไม่ได้ฝันถึงมาพักใหญ่แล้วเนาะ
จ้ะ มันนานแล้วปีเป็นปีแล้วไม่ฝัน
ค่ะนานแล้ว ค่ะที่ที่ไม่ได้ฝันเห็นซาเล้งคันนี้ค่ะก็ขอให้ออกอีกเพราะว่าแม่บัวก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ฝันแล้วก็
จ้ะ
เลขเข้าอยู่ตลอดเนาะอันนี้ก็เข้ามาหลายงวดติดกันแล้วเนาะเลขของคุณแม่ค่ะเดี๋ยวเอาเลขให้
จ้ะ
เอฟ ซี ดูหน่อยค่ะแม่ นี่ค่ะแปดแปดสี่ศูนย์แล้วก็ยกขึ้นอีกค่ะแม่ค่ะแปดแปดสี่ศูนย์กับหนึ่งสองไอ้แปดแปดสี่ศูนย์เนี่ยถ้าคุณแม่จะเอาสามตัวคุณแม่คิดว่าจะเอาตัวไหนคะ
เอาแปดสี่ศูนย์
เอาแปดสี่ศูนย์อ๋อค่ะแม่บัวชอบแปดสี่ศูนย์นะคะท่านผู้ชมถ้าตัดเล่นให้แม่ชอบแปดสี่ศูนย์ค่ะหรือใครจะเอาแปดแปดก็ได้หรือสี่ศูนย์ก็ได้หรือจะเอาไอ้แปดแปดศูนย์แบบนี้ก็ได้เพราะมันอยู่ในทะเบียนรถเหมือนกันเนาะค่ะก็มีหนึ่งสองเพิ่มอีกหางหนึ่งค่ะความฝันของแม่บัวใน
จ้ะ จ้ะ
ในงวดนี้เนาะเดี๋ยวเดี๋ยวผมก็จะขีดตรงนี้ให้เองค่ะแล้วเดี๋ยวก็ เป็นความฝันต่องวดของคุณแม่เนาะอันนี้ค่ะ
จ้ะ
เดี๋ยวถ้าโค้งสุดท้ายมีเลขอะไรเพิ่มเติมก็จะมาตามต่อให้อีกเนาะค่ะ
จ้ะ
มี เอฟ ซี ท่านหนึ่งเนาะเขาคอมเมนต์มาว่า คำแก้วชอบพูดว่า โค้งสุดท้ายจะตามฝันให้อีกรู้รู้ได้ยังไงว่าจะฝันอีกค่ะก็ ขอบอกตรงนี้ว่ารู้ค่ะเพราะว่าทุกคนที่เล่าฝันน่ะเขาฝันอย่างนี้อยู่แล้ว ฝันใกล้ๆเลขออกเขาฝันอยู่แล้วจริงๆเขาไม่ได้ฝันแค่สองฝันด้วยเนาะแม่
จ้ะ
เขาฝันเยอะกว่านี้ก็มีค่ะแต่เขาเลือกฝันที่เขามั่นใจมาเล่าเท่านั้น ค่ะก็เลยมีทั้งต่องวดและโค้งสุดท้ายไม่ใช่ว่ารู้หรือเตรียมการอะไรไว้ไม่ใช่ค่ะบางท่านไปตามโค้งสุดท้ายไม่มีเราก็ไม่ได้ถ่ายถ้ามีเราก็ถ่าย ค่ะแต่จริงๆแล้วอย่างเช่นตัวคำแก้วเองน่ะฝันแทบทุกคืนแต่จำไม่ได้จำได้บ้างจำไม่ได้บ้างไม่ชัดบ้างไม่ได้ฝันเกี่ยวกับเลขบ้าง ก็ฝันประมาณนี้เนาะ
จ้ะ ถ้าฝันช่วงใกล้จะสว่างจะจำได้
ค่ะ แม่จะจำได้
ถ้าฝันนอนแต่หัวค่ำนอนฝันตื่นมาก็หายหมดเลย
ค่ะแต่คุณแม่ก็ฝันบ่อยเนาะ
จ้ะ
ค่ะจะได้ท่านผู้ชมจะได้ทราบว่าฝันบ่อยอยู่
ชอบเลข ถ้าคนชอบเลข จิตมันก็จะเกี่ยวกับเลข
ค่ะอย่างแม่บัวก็เล่าฝันให้ เอฟ ซี อยู่แล้วเนาะคุณแม่ก็อาจจะคิดว่าอยากให้
จ้ะ
เอฟ ซี ถูกเลขอะไรอย่างนี้เนาะค่ะแล้วก็ไปฝันหรือว่ามีอะไรดลจิตดลใจอย่างเช่นบางงวดคุณแม่ยังเคยฝันว่ามีคนมาบอกเนาะว่า
จ้ะ
ไปเล่าเลขเหรออะไรอย่างนี้ค่ะก็มีอยู่ค่ะก็ก็ฝันก็เล่าไปตามความฝันเนาะค่ะแม่บัวช่วงนี้ก็ ไปกรีดยางค่ะแล้วก็
ไปกรีดยาง
บางทีบางงวดก็ไปนอนฝันก็คือไปนอนพัก
กรีดยางเสร็จก็นอนแต่ประมาณตีสี่งั้นไม่เคยได้นอนหัวค่ำถ้ากรีดยาง
อ๋อนอนตีสี่
กรีดเสร็จตีสี่ก็จะนอนพักรอหยอดน้ำกรดนะ
ค่ะ อ๋อก็คือถ้าเรากลับมามันจะเสียเวลา
จะเกียดย้อนกลับไปกลับมาเนาะ
อ๋อมันมันไกลเหรอคะแม่
ก็ไม่ไกลหรอก เกียดขึ้นขับรถขึ้นลงอ่ะ
อ๋อค่ะก็คือแม่บัวนะกรีดยางเสร็จตีสี่ก็จะนอนพักในสวนเลยเนาะ
จ้ะ
รอเก็บที่ยาง
ค่ะแล้วก็
จ้ะ
รอหยอดน้ำกรด
รอหยอดเจ็ดแปดโมงก็หยอด
เราจะ
ช่วงสายๆค่ะก็ได้พักประมาณสองสามชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ย
จ้ะ
ก็จะเป็นช่วงนั้นที่คุณแม่จะฝันเนาะ
จ้ะ
ค่ะก็ที่ฝันเห็นผีเขมรเห็นอะไรก็ฝันในสวนยางนั่นแหละเนาะ
จ้ะ
ค่ะก็มีประมาณนี้ค่ะแนวทางความฝันของแม่บัวต่องวดฝันว่าขี่ซาเล้งตกคลองตกข้างทางเนาะ
จ้ะ
ค่ะแล้วก็คุณแม่ก็เลยตีให้เน้นๆเลยก็คือทะเบียนรถซาเล้งนั่นแหละค่ะคุณแม่เคยฝันแล้วก็ออกด้วยนะรถคันนี้ค่ะ
งวดที่ผ่านมา
ก็อ่า งวดนี้ค่ะมี เอฟ ซี ใจดีฝากเงินมาให้แม่บัวเนาะสองท่านค่ะเดี๋ยวให้แม่บัวอวยพรให้ท่านทั้งสองหน่อยค่ะ
จ้ะ แม่บัวขออวยพรให้ท่านทั้งสองที่ฝากเงินมาให้ ขอให้มีโชคมีลาภไม่ให้เจ็บไม่จนให้ตีรวยๆเฮงๆให้ถูกรางวัลใหญ่ในงวดหน้าด้วยค่ะ
ค่ะสาธุค่ะคลิปนี้ก็คำแก้วกับแม่บัวก็ขอลาไปก่อนค่ะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
ขับเลขกินเราผมจังปรับมาทาเต็มนาเนาะ
เนาะจ้ะ